สวัสดีครับพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับพอดีมีคำถามคำถามหนึ่งนะครับ ดีมากเลยนะครับนะเนื่องจากว่าน้ำมันเบรกนะครับต้องเล่าให้ฟังก่อนเขาไม่ค่อยได้เช็คน้ำมันเบรกนะครับนะนานๆเปิดทีนะพอนานๆเปิดทีเนี่ยตกใจครับมันหายนะครับ มันหายเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ เราฟังคำตอบนะครับ น้ำมันเบรกนะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่แถวแถวหน้ารถนะครับ อยู่แถวแถวใกล้ๆคอนโซลนะครับอาจจะเป็น ส่วนใหญ่แล้วจะมีกระปุกกระปุกกลมๆเนี่ยนะครับ กลมๆเนี่ยต่อกับ ตัวเป็นถัง นะนะนั่นก็คือตัวนี้ก็คือที่เก็บน้ำมันเบรก นะครับ ถ้าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เช็คประจำ นะครับ ไม่ได้เช็คประจำแล้วมันหายนะครับ เช่น ใช้รถสัก สามสี่ เดือนแล้วไม่ได้เปิดเลย ไม่เคยเปิดเลยนะครับ แล้วมาเปิดดูนะฮะแล้วมันหายนะครับ อย่างนี้ไม่ต้องตกใจครับนะฮะเป็นปกตินะครับ เนื่องจากว่ามันหายไปในไหนหายไปต้องเล่าให้ฟังก่อนนะครับ กระบอกสูบเนี่ยกระบอกสูบของเบรกนะครับ มันจะทำงานเป็นเอาน้ำมันเนี่ยไปดัน นะครับ พอผ้าเบรกมันสึกมากนะครับ อัตราการดันน้ำมันมันก็ต้องเพิ่มขึ้นนะครับ มันก็ต้องดึงน้ำมันจากตรงนี้ไปนะนะระยะระยะมันจะเพิ่มขึ้นนะครับนะต้องเข้าใจตรงนั้นนิดนึงนะเป็นทฤษฎียุ่งนะครับนะวุ่นวายเอาเป็นว่าไม่มีอะไรนะครับ ไม่ต้องกังวลถ้านานๆเช็คที แล้วเจอมันหายนะครับ ไม่ต้องกังวล แต่ถ้าเช็คบ่อยๆนะครับ เช็คเช่นเช็คทุกอาทิตย์นะครับ เปิดทุกอาทิตย์เลยนะหรือเปิดทุกวันนะครับ แล้วอยู่ๆมันหายนั่นนะครับ งานเข้าแล้วนะงานเข้าอะไรนะครับ ต้องรีบดูเลยนะครับ รอบๆรถ นะก้มดูตามล้อนะครับ ตามซุ้มล้อตามล้อตามอะไรนะครับ ว่ามีคราบน้ำมันไหม นะครับ น้ำมันเบรกเนี่ยมันจะใสๆนะครับ ความหนืดค่อนข้างน้อยนะฮะถ้าสันนิษฐานว่าอยู่ใกล้ล้อแล้วเป็นน้ำมันนะครับ ให้สันนิษฐานว่าน้ำมันเบรกก่อนเลยนะครับ อย่าฝืนขับไปนะครับ อันตราย นะครับ อันตรายมากเลยนะครับ เนื่องจากว่าท่านจะไม่มีเบรกในการช่วยให้หยุดรถเลยนะถ้าเกิดว่าเกิดอะไรฉุกเฉินเนี่ยมันเบรกมันทำงานไม่ได้อันตรายครับนะหรือว่าถ้ามีทักษะแล้วว่างั้นนะครับ มีทักษะก็ค่อยๆคลานไปเรื่อยๆได้ นะครับ ใช้เบรกมือช่วยเอานะถ้าเซียนพอแล้วนะครับนะสามารถ control เบรกมือได้นะครับ ก็ใช้เบรกมือดึงจืดจืดพอจะไปอู่ได้นะครับ สรุปว่านะครับถ้านานมากแล้วไม่เคยเปิดเลยนะครับ แล้วมาเปิดน้ำมันหายนะฮะโดยที่รอบๆรถเนี่ยไม่มีซึมไม่มีอะไรเลย อันนั้นไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นจากการสึกหรอของผ้าเบรกนะครับ แต่ถ้าเปิดบ่อยๆแล้วอยู่ๆแล้วมันหายไป นะฮะเช่นชั่วฉับพลัน <laughs> นะเช่นเมื่อเมื่อเช้ายังดูอยู่เลยนะตอนเย็นมาเปิดปุ๊บหาย นี่ครับต้องกังวลนะนะนะ อาจจะเกิดการรั่วได้นะครับเกิดอย่างหลังเนี่ยอันตรายนะครับนะขอบคุณครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับขอบคุณครับ